สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะหรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะพี่น้องจ๋าหนาวหนาววันนี้ใครอยากเอาความหนาวเด้งบ้านเองหนาวยังพี่ๆน้องๆหนาวกันยังเหรอหนาวหนาวอยู่ในวันนี้ลบยี่สิบสองพอมีแสงแดดแต่ว่าหนาวหนาวพี่น้อง แต่ยังหนาวทุกบ้านทุกเรือนเลย สุมไฟแข่งกันปกติบ้านยายสนจะติดไฟในเตาผิงเนาะแค่เวลาเย็นเวลาเดียวถ้าลบยี่สิบกว่าจะต้องจะต้องติดไฟสองข้างพี่น้องนั่นแหละทำไมถึงยายสนต้องเอาฟืนถ้าพี่ๆน้องๆเคยเข้าไปดูหลายๆคลิปที่ยายสนไปเอาฟืนเด้อพี่น้องทำไมเราถึงต้องเอาเพราะว่าซุมในบ้านก็จะเอาแทบไม่อยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านเรามันเป็นบ้านเป็นหลังบ้านเป็นหลังแล้วที่นี่พวกเราอยู่กันแบบ ต้องเสียบไฟฟ้ากันเอาเองนะพี่น้องต้องเสียบไฟฟ้ากันเอาเองเราก็ต้อง เราก็ต้องใช้ฟืนช่วยพี่น้องเพราะว่ามันมันไม่พอไฟฟ้ามันไม่พอไอ้ เหมือนบางหลังเขาจะติดแอร์แอร์แบบบ้านเรานะคะติดแอร์แบบบ้านเราเขาก็จะปรับได้อันนั้นแต่จะเปลืองไฟสุดๆค่ะแต่บ้านยายสนน่ะใช่เสียบเอาค่ะพี่น้องใช่ที่ว่าแผงแผงความอุ่นเสียบเอาที่นี่มันไม่พอก็เลยต้องสุมไฟสุมไอ้ฟืนเผื่อค้างแข็งอะพี่น้องค้างแข็งจะเอาไม่อยู่ คุณตาก็ไปหอบมาอีกแล้วค่ะ ยกมือบายบายด้วย หอบมาแล้วค่ะฟืน สุมเตาผิงเหมือนเดิมจ้า หอบแฮกๆเลย ตีหอบมาเลย แกปรับขึ้นให้อีก ปรับสูงความอุ่นขึ้นให้อีกไม่งั้นโอ้อยู่ไม่ได้ค่ะ ปกติยายจะยายกับตาจะสุมตอนเย็น ข้างเดียวเด้อค่ะ แต่ตอนนี้ อุณหภูมิลบยี่ ตอนนี้อุณหภูมิลบยี่สิบกว่าค่ะ ต้องสุมเช้าเย็นค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเรา เราเราสุมไฟนะคะพี่น้องจ๋า แล้วทีนี้เดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเหลือแต่ แต่ถ่านเนาะ แล้วเราก็ปิดช่องข้างบน เดี๋ยวเราจะปิดช่องข้างบนให้เขาค่ะ ต้องให้มันดับให้ดีก่อนนะคะ ที่ว่าไม่มีแสง แสงไฟที่ลุกนะคะ ให้เป็นถ่าน แล้วเราก็ปิดข้างบนเอาไว้ ปิดข้างบนเอาไว้ แต่ไม่ปิดหมดนะ ต้องจงไว้นิดนึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว ควันจะออก เดี๋ยวเราจะไม่มีออกซิเจนหายใจจ้ะ เห็นไหมคะปล่องควัน ตอนนี้ทุกบ้าน ติดไฟทุกบ้านเลยพี่น้อง หนาวมากเลยค่ะ อุ้ยเสียงรถไฟมาพี่น้อง แสงไฟแตกเปียกๆเลยไงง่องไงง่องค่ะ ไงง่องเลย ไงง่องเลยพี่น้องจ๋า อุ้ยเดินมาพอดีรถไฟมา เพราะว่ามันหนาวจักบนบนสายไฟข้างบนนู่นแหละค่ะ มันจะแตกเปี้ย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 เลยแสงไฟ เพื่อนบ้านก็จะไปแล้วไปตลาดนี่แหละลบสิบหกเขาก็จะเดินไปค่ะพี่น้อง บอกทำไมไม่เอารถไปไม่เอาชอบเดินเขาก็จะเดินไปจ้ะ อยู่ที่นี่ไม่กลัวหนาวกันดอกจ้ะ เขาชินกันแล้วเนาะแต่ยายสนนี่ยังไม่ชิน ก็ยังหนาวอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เขาติดลบเขาหนาวจัดๆพี่น้องจ๋า หนาวจัดๆผง หิมะน่ะจะเป็นผงละเอียดยิบเหมือนแป้งมันเลยเนี่ยเสียงเสียงยายสนเดินได้ยินไหมคะ พี่ๆน้องๆเคยเอาไอ้มือไปขยี้กับแป้งมันไหมคะ มันจะดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดน่ะ เนี่ยยายสนเดินมันก็ดังเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นผงละเอียดยิบเหมือนแป้งมันเราเลยจ้ะ ลักษณะเดียวกันนั่นเลยค่ะพี่น้องจ๋า เป็นแป้งมันนั่นเลยค่ะ อันอันนู่นที่เห็นนะคะนอกจะเป็น ที่กระท่อมให้เด็กเล่น เมื่อก่อนเขามีลูกมีหลานเขาก็ เด็กเล่นตรงนั้นตอนนี้เขาโตหมดแล้วก็เป็นที่เก็บของค่ะ แล้วก็เป็นโต๊ะกินอาหารช่วง ฤดูร้อนของเราเนาะค่ะเนาะ ฤดูหนาวก็จะเป็นลักษณะนี้ไปแล้วค่ะ หนาวมากค่ะพี่น้องค่ะพอนู่นเริ่มมีแสงแดดขึ้นมาแล้วจ้ะ ตะวันของเราจะอยู่แบบนั่นแหละค่ะอยู่ต่ำๆติดพื้นดินแบบนั่นแหละค่ะเราถึงบอกว่าที่นี่จะสว่างแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะเก้าโมงก็สว่าง พอบ่ายสองโมงเย็น บ่ายสองโมงครึ่งก็มืดค่ะ เห็นไหมคะแสงตะวันจะอยู่ตรง นู้น อยู่ติดๆกับพื้นดินนะคะเขาก็จะตกแถวนั่นแหละค่ะใกล้ๆกันแค่ไม่กี่เมตรนั่นแหละค่ะเพราะว่าเราอยู่ขั้วโลกเหนือเนาะค่ะ เพื่อนบ้านก็ทำงานค่ะ เอารถเข็นฟืนไปเข็นฟืน เก็บภาพสวยๆมาฝากจ้ะพี่น้อง มาจ้าเล่นหิมะด้วยกัน โอ้ยหนาว มันโยกได้ไหมเนี่ยมันติดเลยเนี่ย มันอยู่จิ้งนิ่งแล้วพี่น้องจ๋า มันไม่ขยับเขยื่อนไปไหนแล้ว มันไม่ขยับเขยื่อนไปไหนเลย มันโดนหิมะเกาะไปหมดแล้ว ชิงช้าก็โยกไม่ได้แล้วพี่น้อง อ๋อ ชิงช้าโยกไม่ได้แล้วมันเป็น หิมะตกทับหมดแล้วมันเป็นน้ำแข็ง แล้วทีนี้ ปกติมันจะโยกได้อันนี้มันโยกไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ดูถุงมือยายไอ้ยังหนาว ถุงมือทำงานนั่นแหละค่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามาเล่นหิมะด้วยกันเด้อจ้ะเด้อไอ้ยังหนาว วันนี้ก็ลบสิบหกอีกเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ไอ้ยังหนาวเด้อค่ะมาใครจะเอา เอาไหมพี่น้องคนไหนหนาวเอ้ยคนไหนร้อน คนไหนร้อนเอาไหมยายเอาให้ มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะอันนี้มันเป็นฝุ่นเลยค่ะเด้อค่ะเด้อ มันเป็นฝุ่นเป็นผงเลยเพราะว่ามันติดลบจัด มันติดลบจัดมากแล้วที่นี่ มันจะเป็นฝุ่นละอองอย่างกันนี่แหละค่ะ มันเป็นผงเลย เราจับอย่างกันนี่เรายิบอย่างกันนี่มันก็ไม่เปียก รู้ถึงมือยาย แล้วมันก็ไม่เปียกค่ะถ้าว่าอุณหภูมิมัน มันติดศูนย์หรือว่าบวกนิดนึงหรือว่าฝนตกลงมาเนาะค่ะเนาะ มันถึงจะเปียกแล้วมันถึงจะปั้นได้ทำตุ๊กตาหิมะได้ในช่วงนั้นจะทำตุ๊กตาหิมะได้ค่ะพี่น้อง จะทำตุ๊กตาหิมะได้แต่ตอนนี้มัน มันทำยังไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันติดลบจัดมันเป็นผงเป็นฝุ่นเนาะค่ะเนาะเอาไหมคะ เอาให้เอาไหมคะ เอาไปเลยจ้ะคนไหนร้อน คนไหนร้อนเดี๋ยวเอาไปให้
Kyllä nyt.
โอเคแม่นแม่น เพื่อนบ้านก็มาเอาฟืนไปสุมอีกแล้วค่ะ นี่แหละพวกเราจะอยู่กันอย่างกันนี่แหละถึงบอกว่าทำไมถึงต้องเอาฟืนกัน ไปแล้วค่ะ ก็เอาฟืนไปสุมเตา เหมือนเดิมกิจวัตรประจำวันของพวกเราทุกวันจ้ะเป็นฝุ่นเป็นละอองอีกเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นชิงช้าด้วยค่ะเป็นชิงช้าช่วงหนา ช่วงหนาหนาว มันจะเป็นอย่างกันนี่ไม่โยกเลยค่ะคือว่าน้ำแข็งมันเกาะแน่นไปแล้วจ้ะ ถ้าว่าเป็นหน้าร้อนพวกเราก็จะมานั่งกินอาหารนั่งคุยกันนี่แหละตามภาษา ตามภาษาชีวิตบ้านๆของพวกเราเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายสนจะพาดูตามรอบบริเวณบ้านนี่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็น บ้านเพื่อนบ้านที่แสนดีของยายสนวันนี้เชิงมีแดดนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋าเชิงมีเสียงแดดถ้ามีเสียงแดดนั่นแหละมันยิ่งแต่หนาวจ้ะถ้าไม่มีเสียงแดดมืดก็คือเหมือนเหมือนก็ไอ้พวกละอองพวกละอองหิมะเนาะค่ะเนาะมันจะมืดเหมือนฝนนั่นแหละค่ะแต่อันนี้มัน ถ้าหนาวสุดๆหนาวจัดๆจากกันนี่จะมีแสงแดดพี่น้องจ๋า มามาหนาวด้วยกันเด้อพี่น้องมาเล่นหิมะน้ำยายสน ยายสนก็ฝากขอบพระคุณหลายๆเด้อที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ เห็นไหมมันเป็นฝุ่นเป็นผงเป็นละอองเลยพี่น้องคนไหนจะเอามา จะเอาไปให้พี่น้อง อุ้ยอุ้ยหนาว วันนี้สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า หนาวสุดๆ มีทางรถไฟเหมือนบ้านเรานั่นแหละพี่น้อง ยายอยู่ ชนบท สวยงามมากพี่น้องจ๋าดูใกล้ๆนี่โอ้ยยิ่งแต่สวย ถ้ามีแสงแดดสะท้อนเข้าไปใส่อีกอย่างสวยนะคะพี่น้องจ๋า ทั้งสวยทั้งหนาวค่ะ ยายสนเอาความหนาวมาฝากจ้า สภาพอากาศแต่ละวันของเราที่นี่เนาะค่ะจะไม่เหมือนกันค่ะ ถึงอุณหภูมิจะติดลบ สิบห้า สิบหก ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่า สภาพอากาศจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ บางวันก็เป็นเกล็ดหิมะ บางวันก็ หิมะจะเป็นปุยนุ่นลงมาค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามมากพี่น้องจ๋าดูใกล้ๆนี่โอ้ยยิ่งแต่สวย ถ้ามีแสงแดดสะท้อนเข้าไปใส่อีกอย่างสวยนะคะพี่น้องจ๋า ทั้งสวยทั้งหนาวค่ะ ยายสนเอาความหนาวมาฝากจ้า สภาพอากาศแต่ละวันของเราที่นี่เนาะค่ะจะไม่เหมือนกันค่ะ ถึงอุณหภูมิจะติดลบ สิบห้า สิบหก ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่า สภาพอากาศจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ บางวันก็เป็นเกล็ดหิมะ บางวันก็ หิมะจะเป็นปุยนุ่นลงมาค่ะพี่น้องจ๋า ทางข้ามทางรถไฟยายก็ อย่างอันตรายดอกนั้นพี่น้องจ๋านี่น่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่ขวางกั้นแล้วบางทีก็ เดินเพลินค่ะ เพราะว่าคุณตาก็เคย รถไฟมาแล้วเขาบีบแตรแป๊ดแกกระโดดไปนู่น ตอนหิมะตกเยอะๆ เป็นหลุมไปเลยแกโดดลงซักก็หิมะตนท้วนลงไปเลยพี่น้อง ยายก็ล่อจักรยานเข้าไป ไปล่อหนาไปล่อหนึ่งรถไฟบีบแตรแป๊ดมาอย่างยาวยายก็ลากออกแทบไม่ทัน อันตรายมากเลยจ้ะพี่น้อง คนทำมือก็แข็งพี่น้องเอ้ย มือแข็งหมดเนี่ย แต่ละวันชีวิตประจำวันของเราในช่วงนี้เนาะค่ะ ชีวิตประจำวันของยายสนในช่วงนี้พี่น้อง อยู่ข้างในนี่เอาไม่อยู่เลยนะสิบหกองศาวันนี้ ถึงมาอยู่ในกระสอบก็เป็นน้ำแข็ง กว่าเขาจะ คลายน้ำแข็งออกที่นี่ไอระเหยของน้ำแข็งมันก็มาหายายอีก มือก็แข็งหมดแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาสู่ชีวิตเด็กกันก็ยายสนพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินอยู่ไหนก็หาอยู่หากินคือกันพี่น้อง อยู่ไหนก็หาอยู่หากินเด้อ ยายสนเอากำลังใจช่วยคนอยู่บ้านเองก็ได้ ยายอยู่นี่ก็ลำบากคือกันแหละพี่น้อง หาจนเรียกหมดละ หนาวมือก็เอาไม่ได้ หนาวมากเลยพี่น้องจ๋า <coughs> มือถอดถุงมือแทบไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะแบกไปนู่น เอาไปแต่งค่ะ หนาวมือ หนาวมือค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งค่ะ เป็นน้ำแข็งมดแข็งพวกนี่เดี๋ยวเราไปแต่งเอาไปติดโบ ดูเขาหล่นมา อยู่บนกระถางดอกไม้นี่ค่ะที่ตั้งกระถางดอกไม้ ดูเขาหล่นลงมาจ้ะพี่น้อง หิมะเขาหล่นลงมาเอาฮิลูบอยมาใส่กินได้เลยจ้ะ อันนี้ของจริงเรื่องจริงได้กินได้จ้ะเอาฮิลูบอยมาโรยๆแล้วก็ กินได้เลยค่ะ เราอยู่บ้านนอกมันสะอาดจ้ะมันไม่มีควันรถเนาะค่ะ มันจะมีแต่ควันไฟข้างบน เตาผิงเราแค่นั้นเอง อันนี้เอาฮิลูบอยมาใส่พี่น้อง กินได้เลยเด้เนี่ย สะอาดค่ะอยู่นี่พวกเราอยู่อยู่ บ้านนอกกันนะจ๊ะ หนาววันนี้ยายสนก็เหมือนเดิมจ้ะ ทำงานอยู่ข้างนอกเหมือนเดิม ถือโอกาสมาเล่นหิมะด้วย ถ้าหนาร้อนก็หนาหนาวก็จะสวยกันอีกแบบนึงนะค่ะพี่น้องจ๋า อันนู้น ชิงช้านั่งเล่นหนาร้อนอันเป็นเล็กอันนี้เอาไว้ตากพรมค่ะ เวลาเอาพรมมาตากมาอะไรเนาะเอามาฟาดพรม ตากผ้าห่มตากอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตากพรมนั่นแหละในชื่อของเขาก็ตากพรม แปลงผักยายสนก็อยู่ใต้หิมะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ไปตรงไหนก็ขาวโพลนไปหมดค่ะพี่น้อง กองฟืนอีกกองของสองตายายก็อยู่ใต้หิมะอีกแล้วจ้ะ ผลงานของคุณตาแกผ่าของแกจนเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง โอ้โหกองเบลเลอร์บล่าแกผ่าของแกจนหมดพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ เขาขยันนะคะพี่ๆน้องๆแล้วก็แข็งแรงด้วย คุณตาบอกว่ากองนี่เซ็ตแล้ว กองนี่เซ็ตแล้วโอ้ยแกทำของแกจนเซ็ตนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดจ็อบของแกแล้ว ที่นี่เหลือแต่เอามากอง จะพูดไม่ได้ค่ะพี่น้องอ้าปากไม่ได้ ไอ้น้ำแข็งมันเข้าคอ ดูเขาตก ดูเขาตกมาข้างบนโต๊ะ โต๊ะอาหารหน้าร้อนของพวกเราที่เรานั่งกิน อาหารกันนั่งกินกาแฟกันพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยค่ะ มามาเอาฮิรูบอยมาใส่พี่น้องเอาช้อนตักกินเลย ไอ้ยังสะอาดนั่นเนี่ยค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ย หนาวค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะชมคลิปหน้าต่อได้เลยค่ะกดเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ